ครับผมสวัสดีช่องทักอินดี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาหาแล้วกินเลี้ยงครับพามาเบิดครอบครัวเลยครับมื้อนี้ มาเก็บโจทย์ครับผมเป็นนาแล้งแต่ว่ามีฝนตกพามาครับนี่มันสิเป็นนอคล้ายๆนอไม้ไผ่นี่นะครับ แต่ว่าแถวบ้านเอิ้นโจทย์เป็น เนี่ยนี่ก็สิเป็นนอโจทย์ได้ครับนี่ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นต้นโจทย์แต่ว่าต้นแก่แล้ว คุณแม่กับน้องก็สิมาน้ำครับกำลังนั่งเก็บอยู่เลย เป็นป่าอยู่ตีนบ้านครับ ขี่รถลงมาจากเฮียนประมาณสัก บ่ถึงกิโลครับผม ก็เกือบแล้วครับประมาณเก้าร้อยเมตร ผมฟังเก็บเป็นบ่นี่มาน้ำนี่ ฮะ หวัดดีกล้องกันเร็ว อืม
ดีไหม
ไปเนื้อได้หรอบ่
บ่ได้
หาของปลาครับผมมีหอดอีหลอกครับหางเฮีย
ได้แล้วลำนึง
ใช่ไหมโอ้
ใส่ใหม่ๆเด้อที่นี่
ใช่ โอ้อีหลอกอีไล่ครับผม
สวัสดีแล้วจ้าเด้อ
อีหลอกกับแม่นี่
แม่น
กับดอกอิหยังแม่ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียว
ใช้จวดได้หรอวะ
ไปเจียวบ่ทันได้อยู่
อยู่ข้างทางยางครับ
บ่เอาวะ
จะมีรถไก่
นี่ดิ
โอ้จะว่ามาเก็บอันยามมื้อเช้านี่คนที่เต็มเลยเด้อครับ ใช่ไหมเอาเบิ่งจังหน่อยนี่นะจด
นอบ่ใหญ่มัน คนเก็บไปเบิดแล้วนอดใหญ่
โอ้เอาเขียดหน่อยบ่อากลากอยู่แม่มัน
บ่มาเก็บโอ้ยแข็งคักแท้
แล้วมองดินนะครับนี่
มีซุ่มๆพร้อมเด้
เนาะ
มันต้องมีเครื่องนึงซุ่มๆพร้อม
บ่ โอ้นี่ครับผมนอจด เห็นแล้ว นี่เป็นนอแดงๆครับเบิ่ง เอาไปปอกเอาทั้งในมันครับผมสีเสียบ เอาไปแกงคล้ายๆแกงหน่อไม้นะครับ ก็จะหอมกว่า แล้วก็หลังจากที่เก็บแล้วที่มีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ แกงโจทย์เนี่ยครับลงให้เบิ่ง
ทับนอสับลากอยู่
ใช่ไหม ไป
หนึ่งยามสามหยอด
ใส่เหมือนกันนี่แหละ โอ้พี่ครับ นี่แม่แม่นวะนี่ ก็นอบ่ค่อยใหญ่เนาะ
คนเอาเบิดแต่ช่วงเช้าพุ่นยามมื้อแลงมันนี่อึด นั่นแหละลูกตกภาษาเด้
เดี๋ยวพาบักดื้อหาครัว งูโอ้พี่แม่ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยกันครับจึงสิเก็บซอยแม่ งูหอยหกไปนาตัวนี้ อืมไม่เพน้ำอย่างดีเลย มากับหมาผมบักดื้อกับหมาเดี๋ยวจะพาไปครัวงูครับผม เป็นงูไอ้ที่บ่แม่นสัตว์คุ้มครองนะครับ
งามงามอยู่
ตั้งกล้องไว้เลย
ไล่แม่ก็กวมเจ้า เดี๋ยวเห็นแม่เห็นแม่
ฟังเก็บเปลี่ยนหม้อจดเนาะ สำหรับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ผมขอบคุณทุกคนครับ อย่าลืมครับผมกด subscribe ให้พี่ ช่องทักษ์ อินดี้น้ำครับผม เป็นกำลังใจให้ทางช่องครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง
เก็บใส่นะ
สองหมื่นแปดครับคนติดตาม กดติดตามนะครับอันเดียวกันก็กด subscribe ตอนนี้ก็นั่งเก็บโจทย์อยู่ครับเราเก็บอยู่หลังกล้อง เดี๋ยวเป็นงูเด้อ เมียพี่ แดงสุบลบ ไปสิเก็บกาว่าพ่อแกงสิ พ่อแล้วครับ
แม่ทุ่งได้ไหมกัน
ไปเน่เน่หลายแล้วบ่
บ้าให้นั่งอะไรอยู่
ฟังมันอะไรอยู่เก็บบ่เป็น
แม่ทุ่งไหมแม่ล่ะแม่ อืม
ข้างใต้หุ่นนี้นะมันสิหลาย
อืมเราสิลงไปอยู่ ไม่ยังกับแม่
ได้ยัง มาเด้อมาเดียวไปสิบถุงมันกันขาด
ยามเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยหาเบิ่งดอนไว้ก่อนครับ เป็นจีนางเก็บ หู้หยังวะนี่วะ อันนี้มันเกิดอยู่ครับ หน่อยอยู่ เดี๋ยวแม่น้องสางไตเดี๋ยว น้องสาวผู้ใดแม่นี่ เดี๋ยวเด้อพี่เด้อ โอ้มีป่าผมตัวนี้ มันบ่มี ในยางสำรวจดอนไว้กันครับ ถือว่าเป็นช่วงกำลังออกครับผมสำหรับจุด อีหลอกอีไล่กับพ่อออกหลายครับ แต่กับพ่อได้แกงครับ เดี๋ยวอยู่มันจัก อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ครับเต็ม แต่ว่ายามมื้อเช้านี่คนนี่เต็มป่าเลยเด้อครับนี่ ดอกน้อยๆนี่ ท่านนี่เป็นช่วงหัวค่ำ ยามมื้อเช้านี่สิมีแต่ผู้เฒ่าครับเต็มเลย เพราะยามมื้อเช้าแม่เพิ่นได้ลงวัดเลยบ่ค่อยได้มาเพราะว่าหลวงลุงเพิ่นบวชครับ ช่วงนี้น้องเนยก็ปิดเทอมแล้ว รถมาสองคันครับเพราะว่ารถซาเล้งยันอย่างหัว โอ้บรรยากาศ ไม่ค่อยมีบันไดทางนี้ อ่าเดี๋ยวจะกลับไปหาแม่ครับวันที่นี้ คงจะไม่ค่อยมีทางพี่ เนยบงน้องเนยเนย มีคนเก็บน้ำเพื่อนครับจะ อยู่ไกลๆอู้อยู่ไกลๆมีผู้เฒ่าอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวไป มีไหมแม่ เจียแล้วนี่ โอ้อาจจะสั่นเล็กน้อยผมขอโทษไว้ก่อนครับเพราะว่า ขากล้องกันสั่นทักษ์ อินดี้ตกน้ำครับ จะโดนและล่ะ แต่ว่าช่วงนั้นมันเปลี่ยนพร้อมกันกับโทรศัพท์ เลยเรียกซื้อโทรศัพท์ก่อนครับ หลายคนอาจจะถามว่าผมใส่รุ่นไหนก็ใส่หัวเว่ย พี สามสิบครับผม งามเหมือนกันครับกล้อง ไม่อะไรหรอ อืม นะครับขออนุญาต เก็บซอยแม่ยักหน่อยครับก็สิตัดไปตอน ได้หลายพวกแกงยักหน่อยครับ มึงบรรยากาศไปเรื่อย เจ้าเฮียอีบ้านหนึ่ง ดืนดมหาอย่างเนาะ เฮาเด้อเห็นยังบ่เด้อเบิ่งครับผมพาหมาครัว แน่ เอาอันยามเผาสิหนูมันไปใส่เบิด เอาคือบ่ขี่รถลงมาฮอดพี่วะ ในรถยางหัวคือว่าน่ะ ได้หลายแล้วแม่
แต่ถ้าทำหนังญี่ปุ่น
พุ่นน้องเนยกับน้องฟางอยู่พุ่นครับ
ตาคนดูแล้วคุณ
ฮะบ่ ไปไปเบิ่งหมองมันหลายซั่นแม่ว่า หมองเคยได้
เริ่มเห็น
คลิปนี้ขออนุญาตเอาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ คลิปเก็บโจทย์นี่แหละครับ เบิ่งต้นไม้เบิ่งธรรมชาติเอาครับผม เดี๋ยวที่เนี่ยก็สิมีคลิป แจ้งนะครับลงให้เบิ่ง เพราะว่ามายามมื้อเช้านี่คนสิหลายเลยครับยามมื้อเช้าแต่ว่าตอนนี้เขาจะเก็บไปเบิดแล้วเก็บน้ำก้นกันเจ้า เพราะมันเป็นป่าไกลบ้านครับ หรือพี่เด้อ นี่มันยาวหมดเลยแม่ นี่นะครับน้องนี่แหละที่มาสอนหัวกับแม่ก็ได้ครับ ถ้าตอนนั้นมันเป็นหนาฝน มันก็สิมี เขียวเขียวจักหน่อยครับ ตอนนี้เขาจะจูดจูดเอาโจด จูดปลาเบิด หนาแรง พี่แม่มันพ่อยเล็บมีแม่ทางพี่ นี่ผมนอนจด มีห้อยคนถอนไปแล้ว แต่มือเศร้านี่ อันนี้น่าจะขึ้นไหมครับ บนกับมือเศร้านี่ยังนอนไอ้นิดหน่อยอยู่ แกงนี้มันสิแซ่บกว่าหน่อไม้หลายเท่าครับผมมันสิมีรสชาติน้ำหอม พอมันหน่อย อันใดหากินได้ยากนี่สิแซ่บดอกกันจะว่า เอาไปใส่แม่กัน อืม
ถึงแล้ว
นั่น
นะครับ
ใช่ไหมพูดนี้
โอ้โหหน่อยหน่อยมันจะไปเจียงหน่อไม้อีหลีละนี่
นี่ โอ้ยห้อยคนลุกเลยไหมเบิ้ง
เออ
โอ้ยเหลียวเห็นแต่อันเปียกมัน
นี่
ห้อยคนหักลุกไปแล้ว
จะใคร เออ
มารอกลับเถอะ
เวลาการทางเจียง
นั่น ผมเมืองบรรยากาศ น้องฟางเห็นไหนอยู่วะ ปะฟางปะครับ พี่พี่ย้ำก่อนนะพี่เด้อ โอ้ได้กินน้ำ ย้ำพี่ย้ำพี่
อืม อืม อืม
มาผมคลิปนี้กะ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเมื่อหาเห็นนักกินแรงครับ ขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเนาะรอเบิ่งคลิปแข่งโจทย์ครับแต่ไม่เอาเบิ่งดู
พอแกงซ้ำ
เฮ้ย ปอกออกมาได้หน่อยเนาะ
ได้เอาหน่อไม้เมียดแกง
เนาะ
เด็บหน่อไม้ไว้อยู่ข้างเฮียน
รอเบิ่งครับผมเจอกัน คลิปหน้าครับอีกที่หนึ่งเลยกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นนักกินแรงมาทันใส่หนึ่งเขาครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
ฟังมาคือ
ผิดพลาดจังไดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับสำหรับการทำคลิปตัดต่อคลิปครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซี หลานเร็วเอา